กินแล้วครับนะ ปลาอะไรวะ เดี๋ยวรอดูครับ เห็นไหมครับนะ ปลายี่สกครับ นี่ครับผม โอ้ เข้าปากแล้วก็เข้าข้างข้างนะครับ เยี่ยมนะ โอ้โหโอ้โห สำเร็จจนได้ครับ นี่ครับผม แป๊บนึง ครับนะ แป๊บนึงครับ นี่ครับเป็นหมายใต้สะพานคลองโยงครับ นี่ครับ เป็นปลายี่สกครับ ใช้เป็นตะกั่วครับนี่ครับ ตะกั่วมัด แล้วก็ ตัวเบ็ด2ตัวครับ ใส่ตัวเบ็ด2ตัวครับตะกั่วครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวดูกันต่อครับนะ นี่ครับนะ ผมใช้เป็น แบบนี้เลยครับ ใส่ตะกั่ว ตัวนึงครับ5 กรัมครับ เนี่ยครับแล้วก็ มัดตัวเบ็ด2ตัวครับ ทีแรกมีแต่ปลาเล็กกะตอดครับ ไม่ได้กลับบ้านนะครับ ไม่ได้กลับบ้านไปเปลี่ยนตัวเบ็ดครับ ยี่สกเข้ามากัดครับเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวดูครับ นี่ครับ ผมก็นั่งอยู่ใต้สะพานแบบนี้ครับ เป็นยี่สกตัวแรกครับในชีวิตครับ ใต้สะพานคลองโยงครับ ตอดอีกครับตัวเล็กตอดครับ หรือฝูงยี่สกเข้าก็ไม่รู้ครับ เหยื่อตกสปิวครับ นี่ครับ อะไรไม่รู้ครับ กินดีอยู่ครับ ส่วนมากมีแต่ตัวเล็กตอดครับนะ โคตรฟุกเลยครับมายี่สกมา เข้ามากินครับ ลากสายดึงไปเลยครับเมื่อกี้ครับ ดีใจสุดๆครับนะ สุดยอดครับ สบายใจดีครับวันนี้ครับ เดี๋ยวรอดู อีกสักหน่อยครับ ตอดตลอดเลยครับนะ ตีเหยื่อลงเนี่ย ตอดเลยครับแต่มันเป็นปลาเล็กครับ ปลาใหญ่ต้อง รอลุ้นเอาครับ ถ้าอยากตกปลาเล็กก็เตรียมตัวเบ็ดเล็กๆมาครับ เยอะครับ เหยื่อลงน้ำก็ตอดเลยครับ แต่ผมใช้ตัวเบ็ด ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงครับ ครับผม เดี๋ยวอีก ชุดหนึ่งครับอีกทีเดียวครับ เหยื่อยังเหลือครับเหยื่อยังเหลือ ครึ่งถุงนะครับไว้ตกวันหลังครับ ไว้มาลองดู ปลาเล็กเข้าเยอะปลาเล็กตอดเหยื่อเยอะ ก็ยังดีครับยังไม่แห้วครับถือว่าไม่แห้วครับ พอได้ต้มอยู่ครับ ต้องเป็นตัวเบ็ดพวกชินุพวกอะไรครับตัวเบ็ดเล็กๆครับ เบาๆครับ หรือชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ค่อยได้ครับ ครับผมเดี๋ยวรอดูกันอีกแป๊บนึงครับประมาณ5 นาที 10 นาทีครับ ไปตกปลาช่อนดีกว่าครับ ครับผมก็สวัสดีครับ ได้ยี่สกตัวหนึ่งครับนะ นี่ครับตายครับเดี๋ยวจะกลับบ้านครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อปลอมครับเดี๋ยวตีปลาช่อน หาตีปลาช่อนก็กลับบ้านดีกว่าครับปลาตายแล้วครับ ก็ไม่แห้วนะครับสบายใจดีนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับนะสวัสดีครับ